ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ เหรียญมีมด้วยกันนะ ก่อนอื่นนะครับผมขอโปรโมทสำหรับกระดาน Bitget นะครับท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ Pepe ดอก 10% ระยะเวลาการฝาก คือ 30 วัน นะ เอาล่ะนะครับเรามาเข้าสู่ ในเนื้อหาของเหรียญมีมวันนี้มีไม่เยอะนะครับมีทั้งหมด4ข่าวเท่านั้น4เหรียญ นะเราก็ไม่ใช่เหรียญที่สำคัญด้วยแต่ ก็ มีโอกาสเหมือนกันนะครับเพราะว่าบางเหรียญเนี่ยก็มีแนวโน้ม ที่จะเป็นขาขึ้นนะครับ2เหรียญหลักๆก็คือ Dogecoin กับ Pepe เอา Dogecoin ก่อนนะครับประมาณ 464.7 ล้าน Dogecoin อันนี้เป็นข้อมูล One Alert นะครับบน X หรือ Twitter เขาบอกว่าข้อมูลนี้วันที่ 11 ตุลาคมนะครับ การเคลื่อนไหวของ Dogecoin จำนวน 464,664,999 เหรียญหรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 90,748,200 ดอลลาร์สหรัฐนะครับ นะที่แลกเปลี่ยนปัจจุบันนะก็ดึงดูดในตลาดมีมคอยพอสมควร Dogecoin ก็ราคาอยู่ที่ 0.19 ดอลนะครับในวันเสาร์ลงไปถึง 0.18 บางกระดานก็ 0. เกือบ 17 นะครับแล้วก็กลับขึ้นมาได้นะครับที่ 0.21 นะเนื่องจากมีการโอน 4 ครั้งนะครับ88 ล้านดอลในแต่ละครั้งนะส่งไปยังกระดาน Bybit แล้วก็ Unknown Wallet นะครับหรือคิดเป็นมูลค่า 352 ล้านดอลนะครับมีการถอนจำนวนมาก นะครับจากศูนย์กลางอื่นๆที่ถูกบันทึกไว้ในเครือข่าย Dogecoin นะก็ มี ข่าวอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ช่วย support นั่นก็คือ T-Doge หรือ Doge ETF นะครับตัวนี้ ก็ นักลงทุนในตลาดนะครับกำลังมีการระดมทุนนะ โดยที่คนที่อยากจะลงทุนเนี่ยไม่ต้องเก็บเหรียญเอง นะ ก็อันนี้เป็นข่าวดีนะครับของ Dogecoin ต่อมาคือ Pepe นะ Pepe เนี่ย ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการฟื้น นะเป็นประวัติศาสตร์ นะครับวาฬสะสมเพิ่ม5ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับเราก็กราฟพุ่ง 123% เพราะว่ามันลงมาต่ำแล้วนะครับ 7,000 6,000 นะครับที่ 05 ตัว ตอนนี้น่าจะเริ่มกลับไปเกือบ 04 ตัวอีกรอบหนึ่ง ก็เนื่องจากว่ามันต่ำแล้วนะครับ วาฬก็เลยเข้าไปเก็บเป็นเงินก้อนใหญ่พอสมควร
กระดาน MEXC เป็นกระดานสำหรับ ลงทุนเหรียญต้นน้ำท่านใดสนใจแบ่งความเสี่ยงมาได้ ทั้ง ราคาถูก นะครับคือค่าธรรมเนียมค่าแก๊สถูกมากๆฝั่ง spot ไม่มีฝั่ง future ถูกกว่าที่อื่นแน่นอน รวมถึงคู่เทรดของเหรียญต้นน้ำค่อนข้างครบ และกระดาน MEXC ติด 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วย นะเราก็กระดาน MEXC ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระดานที่ the best of the best ความเสี่ยงกระจายมาได้ เพียงแต่ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ลองเข้ามาพูดคุยหรือสมัครก็ได้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำเรียนก่อนรวยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิปผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ หลักสูตรเรียนต้นน้ำมีแทบครบรสทั้งเล่นสั้นเล่นยาว spot และ future นะครับแล้วมีหลักสูตรอันอื่นอีกมากมายที่จะ support คุณให้พอร์ตของคุณเติบโตมากยิ่งขึ้น เพียงแต่ ในเดือนหนึ่ง เราจะรับแค่10คนนะครับในราคา 3,500 บาท
ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของ Pudgy Penguin นะครับเขาบอกปรับตัวสูงขึ้น ยอด NFT รวมจะตกต่ำนะครับอย่าง DX Terminal แล้วก็ Pudgy Penguin เนี่ย ยังร้อนแรงในตลาด NFT นะ เอาสักข้อมูล นะอย่าง DX Terminal เขาบอกว่าครองอันดับหนึ่งในยอดขาย 13 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับเพิ่มขึ้นกว่า 50% ใน สัปดาห์นะ แล้วก็ ข้อมูลจาก CryptoSlam ก็ระบุว่าปริมาณของ NFT เนี่ยลดลง 33.56% เหลือ 169.7 ล้านดอลลาร์สหรัฐจาก 256.9 ล้านดอลลาร์ เอาอีกสักซอสหนึ่งนะครับผู้ซื้อ NFT ก็ลดลง 75.68% เหลือ 168,946 ราย และผู้ขายลดลง 73.94% เหลือประมาณ 152,283 ราย นะครับอันนี้ก็เป็น collection NFT นะครับ ก็ ข่าวอีกข่าวที่สำคัญก็คือเรื่องของเหรียญตระกูลทรัมป์นะครับนั่นก็คือเมลเนีย อันนี้จะเป็น ตัวปลดล็อกละกันนะครับทั้งเหรียญทรัมป์แล้วก็เมลเนียด้วย นะครับนั่นก็คือคดีของคุณแมรี่นะครับหรือประธานาธิบดีของอาร์เจนตินาตอนนี้โดนสอบสวนนะครับแล้วก็คนที่ฟ้องเนี่ยเป็นการฟ้องแบบกลุ่ม นะก็คล้ายๆกับตัวของ ลูน่า กาล่าอย่างนี้นะครับที่โดนฟ้องนะ ฉะนั้นผมก็ยังมองนะครับว่า คดียังคงดำเนินต่อไปนะ แล้วก็ ผู้พิพากษาศาลรัฐบาลกลางอย่างเจนนิเฟอร์โรชอนนะครับมันแสดงให้เห็นถึงเฮเดนเดวิด จากคริสเตอร์เวนเทอร์นะครับกำลังอวดสินค้าของเขาอยู่ อันนี้คือหลักฐานนะครับ เนื่องจาก ทางโจทก์เนี่ยนะครับ หรือว่าคนที่ได้รับผู้เสียหายเนี่ยเขามีหลักฐานพร้อม นะถึงแม้ว่าตอนนี้ ที่ผมได้พูดถึงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คลิปที่แล้วนะครับของคุณเมรีนะเขามีการตรวจพวกหลักฐานโทรศัพท์นะครับ ว่าเมรีนี่มีความเกี่ยวข้องหรือเปล่า นะแต่ในฝั่งของผู้เสียหายเนี่ย นะครับเขาก็ให้ทนายเนี่ยยื่นหลักฐานเรียบร้อยนะครับว่า ตัวแทนอย่างแม็กเดวิดนะครับ คนนี้ก็ยื่นหลักฐานนะ ว่า มีการโฆษณาชวนเชื่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับในผ่านทางศาลนะก็คิดว่า โอ้น่าสนใจนะ ว่า ไลบ้าเนี่ยจะรอดตัวยังไง เนาะเพราะว่า มันก็มีผู้เสียหายนะครับที่ยื่นฟ้อง เราก็ไลบ้าอาจจะต้องสู้นะครับต้องสู้ นะ ไม่เป็นไรนะครับผมก็คิดว่าตัวของไลบ้าก็ต้องสู้กันต่อไปแหละนะครับฟิตนะ ก็คิดว่าถ้าคดีออกมาดีเนี่ย หรือจบได้นะครับก็จะเป็นแบบ BNB นะครับตอนนี้ ทางซีซีก็ จะโดนอภัยโทษ นะครับจากทรัมป์ ก็ใครจะไปเชื่อนะ แต่ BNB มันก็แรงมาจริงๆนะ ทุกคนเก็งในเหรียญ BNB แล้วก็เข้าไปทำเหรียญกันเยอะนะครับก็น่าจะทำให้ BNB นี่เหมือนโซ นะ ในช่วง 2-3 ปีที่แล้วนะยังประธานาธิบดีคนนี้ก็โดนสอบสวนเรียบร้อยนะครับก็คิดว่าเดี๋ยว ต้องตามคดีกันแหละนะครับอันนี้น่าจะมีผลต่อเหรียญอย่างเมลาเนียทรัมป์ นะเราไลบ้าที่โดนถอดจากกระดานต่างๆด้วยก็ต้องติดตามชมนะ โอเคครับข้อมูลโดยทั่วไปมีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามเราก็มีกลุ่มนะครับนั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin แล้วก็กลุ่มเหรียญมีอย่าง Pepe Floki Shiba แล้วผมฝากสำหรับ เสื้อช่องด้วยแล้วกันนะครับ ท่านใดสนใจสำหรับช่อง เสื้อช่อง Rich Moon Coin ตอนนี้ออกมาแล้วนะครับมีจำนวนจำกัดนะไม่งั้นก็ต้องสั่ง pre-order ครับราคาเต็ม อยู่ที่290นะครับส่วน pre-order อยู่ที่290นะครับจาก390แต่ก็ต้องสั่งก่อนนะอาจจะ pre หรือมัดจำเอาไว้สัก40 บาท นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ฝากช่อง Coin New Moon ไว้แต่เพียงเท่านี้